ครับสวัสดีครับมื้อนี้นะครับผมก็สิมารีวิวแคนแพร9นะครับคีย์ F minor นะครับตรงนี้เป็นของช่าง ทองดีนะครับตรงนี้ครับเป็นช่างทองดี นะครับ เหลือแต่ห้อยมือเพิ่นเฮ็ดนะครับคือ ช่างเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วครับแต่ว่าดวงนี้ไปบูรณะใหม่นะครับไป ซ่อมนะครับเพิ่งไปรับมามื้อนี้นะครับ อ่ะลองฟังเสียงเบิ่งครับคีย์ F minor นะครับ เอายาวเบิ่งครับ